อ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ ที่ขอนแก่นครับ นี่ครับเป็นร้านอาหารที่จะเปิดใหม่เย็นนี้ครับนี่กำลังทำระบบเสียงกันนะครับ ก็จะมีพี่ๆที่ดูแลเรื่องระบบเสียงเรื่อง เรื่องงานเวที งานด้านความบันเทิงต่างหากนะครับวันนี้เรามาช่วยกันทำนะฮะแล้วก็ติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูวันนี้เราคืนชีพนะครับ คืนชีพอะไรหลายๆอย่างเช่นตู้ลำโพงเก่าอย่างเงี้ย นะ ดนตรีสด เห็นดนตรีสดพร้อม นะ เออ เอ้าไม่ไม่กวางมีป่ะครับ
ไม้กอง
ไม่กวางมีป่ะ
นี่ครับ
โอ้
ที่ใส่อะไรพี่ไม้กอง
ไอ้ไม่กวางอันนี้ไม่กวางกันไหมเนี่ย ไม่อันนี้ไม่กวาง ได้ไหมใช่ครับ เออ เออไม่กวางครับ นี่ นี่เป็นมอนิเตอร์อ๋อจะไม่ได้ปอ ปอ มอนิเตอร์ผ่านคอร์ดนะ เขา ผ่านคอร์ด ฮะ โอ้เบิ้งว่าเพิ่นต้องใด นี่มีมอนิเตอร์ พี่ครับ พี่ออกออกเบอร์น้ำผมนะ เดี๋ยว
เอาเพื่อออกมา
อ่ะ อัน มอนิเตอร์เขามีแอมสองตัวป่ะครับ
มันมีสองตัวแต่ใส่ตัวเดียวครับ
ใช่ตัวเดียว อันนั้นนั่นเป็นป่ะ
ได้ครับพวงใส่อันนั้นแล้ว
อันนี้พ่วงกันป่ะ
ครับ เอาคนละเล่นป่ะ
เดี๋ยว
เอาคนละแอมเลยป่ะ
บ่ถ้าแอมตัวเดียวก็ อันหนึงเบสก็ได้ตัวข้างหนึงเบสข้างหนึงกลางแหลมสินะ
โอเคครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวไปเอาขาไม้มา
เอ่อเอาเอาเขาคอดเอาเขาคอดผม เขาคอดผมมันก็สิได้ ใส่แอมตัวเดียว แม่นบ่วะ เออ
เลือกแล้วแต่พี่เลยครับ
เออแม่นแต่ถ้าผมเสียให้บ่
ครับผม
เราอันตู้น้อยแล้วครับได้ใส่อยู่บ่
ตัวนั้นไม่ได้ใส่ครับ มันแห้งมันจองงู
ไม่ แต่ข้างบนก็แห้งหรอมั้ง
บนพ่อก็ไม่ใหญ่ดังไกลว่ายานลองเมียน
เออแม่นอยู่
โอ้ย มันดังตึ๊บตึ๊บอยู่เนี่ย
เอามวนๆเรานี่พ่อนะครับ โอ้ อันนี้อันนี้ไม่กระเดื่องป่ะ
เนี่ยครับผมเดี๋ยวเสียไปถามว่าสิเปลี่ยนไหมจังไดจังไดบอกผม
เออ บ่บ่เอาเอาตามนี้เอาตามนี้
ตามนี้ครับตามนี้
นี่มักแต่ไม่กวางเพื่อ เนี่ย หามหายด้วย
ในกวางผมคนสี่ร้อยเอาไปหลายเที่ยวแล้วครับผมย้ำมาอยู่
เนี่ย เอามาเทิร์นกันไหมครับ เนาะ มาเทิร์นกัน ไอ้เป็นว่าจะเป็นผู้มิกเสียง
ครับผมทำสมาเมื่อไงเป็นนี่ครับได้
เอ้ยมิกกะ
เกี่ยวผมจับมา ไปเอาน้อยเอิกไหม
เออโอเค
ไปเอาน้อยเอิกนะมัดเอานะ
แจ่มละ
มัดเอา
อ่ะ อันนี้เราทำมอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์ชุดนี้มันมีเสียงเบสด้วยครับ ตู้เบสคือ ตู้ไหนวะตู้นี่ครับข้างหลัง อันนี้เป็นตู้กลางนะครับของมอนิเตอร์จะหันหน้าไป ข้างหน้าแล้วคราวนี้เรา set cross อ่า cross นี่ออกจาก ออกเข้าช่อง D จากช่อง D ไปช่องเจ็ด เจ็ดเป็นเบสมอนิเตอร์ครับแปดเป็นกลางแหลมของมอนิเตอร์นะครับ เราก็ใส่จุดตัดเข้าไปครับ เราก็จะได้เสียง ที่มันไพเราะเพราะพริ้งแล้วก็ดอกลำโพงมันก็จะไม่พัง นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ จะใส่เข้าไปใส่ ใส่ให้ตรงช่องครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเช็คตอนนี้เบสไม่ดังครับ เบสของมอนิเตอร์ครับ อ่าแล้วคราวนี้เรามาฟังเสียงกลางแหลมหน้าเวที นี่ นี่กลางแหลมหน้าเวทีนะครับ
ตลกอกหัก คนหาสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวที เฮ็ดอย่างมีคนหัวล้อ แต่ชีวิตจริง ความหาคือทิ้งลงทอ จบการแสดงแล้วหนอ ขอลงไปนั่งห้อง
ดังไป อ่าฟังมอนิเตอร์ใหม่ครับ เออแม่นถูกต้อง เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
อะไรเสียสาย สายไปเรื่อยมา
เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนดับแรกครับ นี่ มาเรียดกล่องครับ ไม่ก่อนลองไม่ก่อนมาลองไม่นะ ลองไม่เนี่ย
ไม่กองเกียร์นะ
<laughs>
ไม่ตีบอลจะหลักของคนไปน้ำเด้อ
ไม่ใส่สายไหม
นี่ไม่ไม่ตี เนี่ย
สายสายนี่เปลี่ยนสายได้ไหม
ลองไม่ไปนะ
ไม่ดังไหม ไอ้เปลี่ยนเป็นสาย
นี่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 ตัวนี้
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปห้องมิกกัน
ยาว
เดี๋ยวกูเข้าไปห้องมิกกัน
กันเนี่ย
เรือไหม
นี่มอนิเตอร์ครับ เฮ้ยเก็บไม้เขาออกนะ เอาไม้เขาลงมา เวที
เอาใส่เอาใส่
เดี๋ยวพาเบิ่งห้องมิกครับ
เออใส่ไหมเนี่ย น่ะ
ไอ้ล่อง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 ไม่เอาท่านได้เสียบตัวไหน
บัวครับ
เดี๋ยวผมบอกว่าไง ให้เสาขึ้นไปนะเสาออกไปคุณละ
พี่เปลี่ยนจากสายไม้เป็นสายกระเดื่องเนาะ
เออเออใส่กระเดื่อง อันนี้ไล่สายขึ้นไปไอ้แล้วนั่นเนี่ย
เนี่ย
เอาไว้น้อยทำ
อันนี้ยังครับกระเดื่องป่ะ
ครับ
ลองเหยียบเบิ่งกันนะเออ
เอามือกองมือกอง
ไอ้อันที่ผมเห็นนี่คือแอม แอมกลางมันสุดเด้เปิดแห้งเด้เพราะเพราะมันคลิปนี่มันจะดังกวดกวดมันสิเสียงแตกไหม
นี่ให้แหก
แค่นี้ละ
อ่ะ
การเขาเปิดแห้งอ่ะ
ให้แหก
ให้แหกอย่างเดียวเนี่ย
เสียบเข้าไปเสียบเสียบ
ให้แหก
เราตัวสเนี้ยไปเลย
โอ้ย
เราเดียว ลงสาลงบานแล้ว
บอกเอาใส่ท่อมไหมใส่เนี่ยเพิ่มใส่
ใส่ดอก
ใส่เลย
เสียบสายไม้ก็ได้
อ่าเออ
อันนี้ยังไง
ไม้ก็ได้
เอา
อันนี้กระเดื่อง
โน้ตบุ๊กปิดเลยปะ
นี่ว่าดังวะ
โน้ตบุ๊กปิดเลยปะ
อ๋อเดี๋ยว ไม่เอาพูดแล้วนะ แมนเด้ ให้ให้มันเป็นช่องเดียวกันไหมครับมันต้องเอาพุทอีกข้างหนึ่งอินอินพุทอีกข้างหนึ่ง อินพุทอันเดียวกัน อี อี คิว ไหม นี่แม่ตัวมี
อินพุตกับเอาพุทใช่ไหมครับ
แมนครับ เอ่อสายนี่เสียบเอา อ่า นี่เขาไอ้เขาแต่งเขายืน
เอาบอกเรียน
กันแมนกันเขาอยู่ยานนี่มันหน่อยพอดมันบ่พอ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เสียบไปด้วย
อ่ะอ่านี่ไม่ผม เออเข้านี่ เอาไปโทรมาไป
เดี๋ยวมันนานกัน
โอ้เบียดน้ำ
อ๋อใช่แห้งแล้ว
เอาเหยียบไหมนะ
นี่แหละครับ
ดังเสย จำหัวใจอยู่ครับ จำหัวใจตึบๆ